ใช้ตอนไหนโรสใช้
น้อง
ใช้
ตอนไหน
น้องเห็นตัวเองในจอไหมครับ
ใช้เช้ากับเย็นนะคะพ่อตะกร้าหกพ่อบอกหน่อย
หลังล้างหน้า
โอเค
เซรั่มกับโรสค่ะ
โอเคเอ่อเซรั่มนะครับนี่นะฮะ
เรื่องฝ้าเรื่องฝ้าหลัก
เซรั่มนะครับก็คือหลังจากที่อาบน้ำล้างหน้าอะไรเสร็จก็ใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับช่วยเรื่องเอ่อฝ้ากระนะครับจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะครับขมิ้น rose cream rose cream ความพิเศษของเรานะครับก็คือใช้เป็น eye cream ทาใต้ดวงตาได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็มาร์คทั่วหน้าได้เลยนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องเอ่อความหน้าแห้งนะครับเราเพิ่มความชุ่มชื้นให้ได้ใครที่มีสิวอักเสบขึ้นนะครับสองตัวนี้ก็ช่วยเรื่องสิวอักเสบริ้วรอยรอยรอยดำนะครับที่เกิดขึ้นจากการที่เราเป็นสิวอะไรอย่างนี้ด้วย
ชุ่มชื่น อ่า ริ้วรอย เล่าให้ฟังสิมีคนมาเม้นบอกว่าใช้ตามที่คุณพ่อบอกกี่วันแล้วผิวมันแน่นขึ้นฟูขึ้น
อ๋อมีคนบอกว่ารูขุมขนกระชับที่คุณพ่อเคยบอกไว้ไลฟ์คราวที่แล้ว
โรสครีมอ่ะ ตามคุณพ่อ
ใช่ใช่ใครที่รูขุมขนกว้างนะชอบบีบสิวเสี้ยนหรือมีรูขุมขนกว้างอยู่แล้วนะครับเอ่อสองตัวนี้นะฮะนะครับก็ช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนด้วย
ลุง
อืม
อ่า
พี่เจ
นะ
ป๊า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 ชื่ออะไรคะ จับป๊าป๊าอะไรลูก
จับจับ
เดี๋ยวตุ่มออกตุ่ม
ป๊าป๊าอะไรคะ
ป๊าป๊าชื่อ
ป๊าป๊าชื่อพูดกับไมค์ป๊าป๊าชื่อ
ป๊าป๊าชื่อ
อ่าหมามีชื่อ
พุทธ แล้วตัวเองชื่อ
อ๋อ หนูชื่ออะไรคะตัวหนูอะ
แล้ว แล้วตัวเองชื่ออะไรครับ
โอ้โห
โอ้ยหนูชื่ออะไรลูกตัวหนูอะ
ตัวน้องชื่ออะไรครับไหนพูดใส่ไมค์
พูดพูดพูด
พูดใส่ไมค์
หนูชื่ออะไรคะ
พูดพูดพูด
พี่เจชื่ออะไรครับ
เจเจ
งงงงอยู่
อุ้ยพี่เจตอนนี้บ้านเราฝนตกอยู่เลยเวลาฝนตกอ่ะเวลาฝนตกอ่ะฟ้ามันร้องยังไงนะ ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้น
แล้วฟ้าแลบอ่ะ
โอ้ยแป๊บ
ต้องทำมือด้วยทำมือด้วย
ฟ้าแลบยังไงนะ
อ๋อแปบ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 แล้วถ้าฟ้าร้องอะ
อ๋อแปบแปบแปบ
เฮ้ยไม่ใช่ฟ้าร้องอะ
ฟ้าร้อง
ฟ้าผ่า เอาฟ้าเอาโทษโทษฟ้าร้องขึ้นขึ้นถูกแล้วแม่ถามผิดฟ้าผ่า
เออแม่ เออ งงเลย
เปียงโอ้ฟ้าผ่าเบาจังเลยถ้าฟ้าผ่าแรงๆอ่ะ
เปียงโอ้เปียง ดังดัง
เปี้ยง
เปียงอ๋อเปียง
โอ
พี่เจตุ๊กแกร้องไงตุ๊กแก
้ โอ้
อ๋อ
ยกับเก๋
แล้วจักรจั่นอ่ะจักรจั่นร้องไงนะ
แล้วนิทานด้วยนะ
โอ้โหเหนียงเหนียง
พี่เจ
จันจันจัน
โอเคพี่เจวิปสกินอ่ะสีอะไร
จัน
โอ้โห
มัว
แล้ววิปสกินมันเลิศไหม ทำถึงไหมทำถึงไหม
เลิศ
โอ
โอ้
ไหนพี่เจบอกบอกคุณลูกค้าของป๊าป๊าหน่อยว่ากดตะกร้าครับ
้ย
กดตะกร้าครับ อ่ากดตะกร้าทำงี้ด้วยพี่เจนี่ทำงี้กดตะกร้าครับนี่กดตะกร้าทำนี้ทำนี้ทำนี้ชี้ลงกดตะกร้าครับ
กล้ากล้ากล้า
ทางนี้
จริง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 กดตะกร้าครับ
อ่ะถ้างั้นกดกระดิ่งแทนได้ไหมคะ
อ่ะอ่ะกดไปอันนี้โอ้โอ้โอ้สนุกเลยพี่เจใช้ที่เขียนคิ้วหรือเปล่าคะทำไมคิ้วน้องเข้มจัง
คิวเข้มน้องคิวเข้มอยู่
ดูดิ
พี่เจค่ะพี่เจยิ้มให้คุณผู้ชมนิดนึงยิ้มแบบยิงฟันก็ได้
แล้ว
ปิ้วปิ้ว
ไหนยิ้มฟันยังไงยิ้มแบบยิงฟันอ่ะ
ปิ้วปิ้ว
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวานโชว์นิดนึง
ยิ้มหวานโชว์นิดนึง
ยิ้มหวานโชว์นิดนึง เอ๊ะ
เออคนหล่อเห็นฟันแล้วเนาะ เห็นฟันแล้วเนาะ
น้องหิวข้าวยังครับ
ยัง
ยังเหรอแล้วน้องอยากจะทำอะไรต่อครับเนี่ยถ้าน้องยังไม่กินข้าวอ่ะ
เป็นใหม่
อยากทำอะไรนะ
หืม
อยากชม
ประชุมประชุม
ประชุม
อยากประชุมต่อ
ประธานประชุมเหรอคะ
น้องน้อง
ทำอะไรคะ
น้องยังไม่อยากกินข้าวแล้วน้องอยากจะทำอะไรไหนบอกป๊าป๊า น้องอยากทำอะไร วันนี้อยากกินไอติมไหม
อยากทำอะไรคะ
ป๊าถามมาว่าสบู่ใช้กับหน้าหรือตัวค่ะพี่เจ
อยากกินไอติมไหม ฮะวันนี้อยากกินไอติมไหม
พี่เจ bye bye คุณผู้ชมก่อนแล้วเว้ยเราต้องไปแล้วลูกเดี๋ยวมามีมีประชุมต่อ
อ่ะโอเคเราต้องไปแล้วนะพี่เจ test ไมค์ทีนึง test ไมค์ยังไง
โอ้เสียงฟ้าร้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลดิ
ฮัลโหล
บราวนี่อุ้ยบราวนี่พูดได้หนูพูดได้บราวนี่ลูก
อ่าให้น้อง
โอ้ บราวใช่หนูชอบบราวแบบไม่รู้แบบไม่รู้
บราวน์
ใช้ตัวไหนคะที่ว่าไม่แพ้
หนูชอบบราว
แม่จุ๋ยถามหน่อยสิคะใช้ตัวไหน
คุณบราวนี่ and ชานมค่ะใช้ดีมากเลยไม่แพ้นี่ตัวไหนเอ่ยพิมพ์มาบอกแม่หน่อยนะคะ แม่จะได้ดีใจใครเข้ามาเห็นน้องพีเจฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยโชคดีมากๆเพราะแม่เนี่ยมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแคมเปญหรือว่าเรียกว่าเกมมาเล่นให้ทุกคนได้แบบว่า ฟาดฟาดอะทุกคนฟาดฟาดเลยไหนเจพูดที่ฟาดฟาด ฮะ ฟาดฟาด
วันนี้ฟาดเลยโปฟาดมาก
ฟาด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 
ใช้แบรนด์คุณจุ๋ยมาหลายปีจริงๆ
ฟา
confirm
ดมีโปรแบบไม่ให้ลูกค้าได้ตั้งตัวเลยนะคะจริงๆแล้ววันนี้
อยู่ในไลฟ์กับแม่จุ๋ยยาวๆนะคะวันนี้
ยาวๆบอกสิคะยาวๆครับ ยาวมีเสียงพีเจออกมาบ้างไหม
คราวที่แล้วได้ซื้อสีชมพูไปวันนี้ลูกค้าจะมาเอาสีส้ม
จริงป่ะ
ว้า
อืม
ถ้างั้นรอแม่แป๊บหนึ่งรอแม่แป๊บหนึ่งเอางี้ตอนเนี้ยด้วยความที่แม่เนี่ยอยากจะมาฟาดนะคะแล้วก็แบบว่าอยากจะมาแบบว่าเรียกว่ามาให้หายเหนื่อยกับคุณลูกค้าอยากให้แม่เปิดโปรลับๆของสินค้าตัวไหนพี่มาค่ะ
ว
อ่ะ
อ่ะ
อยากให้แม่แบบอยากให้แม่แฟลชสินค้าตัวไหนบอกมาได้เลยค่ะคอมเมนต์
จริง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 
มา
มาเลย
เอ้ยไม่อันนี้มันเจาะไอ้นี่อยู่เนี่ย
คุณบราวนี่มาทุกโปรไอ้มาทุกเป็นเซรั่มครีมมาสคาร่าและบลัช
เจเจมีสวยจัง พี่เจ นั่นแฟนคลับเจเจแล้วน่ะพุทธดีเจแล้วน่ะ
แฟนคลับ คุณคุณเจคุณดีเจบอกเจเจนี้สวยจัง
เฮ้ย
เจเจมา
นี่ลูกค้าอยากได้เซรั่มค่ะ
ได้ค่ะเจเจมามีฝากน้ำตาลก่อนเลย